จัดไปตามคำขอครับ เสนอเมนูเจ ปอเปี๊ยะแป้งเวียดนาม อร่อยมาก รีบไปทำกันดีกว่า แครอทหั่นเป็นลูกเต๋ากะหล่ำปีก็นำมาซอย เห็ดหูหนูซอย เห็ดหอมซอยเหมือนกัน เต้าหู้เหลืองโปรตีนเน้นๆ หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมแบบนี้ และนี่ก็โปรตีนที่เด็ดเหมือนกัน เต้าหู้หมักซีอิ๊วดำ นำทุกสิ่งอย่างไปผัดในกระทะได้เลย กลิ่นนี่หอมสุดๆ ปรุงด้วยเกลือซีอิ๊วขาวเล็กน้อย กลิ่นนี่หอมมากๆ แป๊บเดียวก็ได้ที่ตักใส่จาน นำแป้งเวียดนามไปแช่น้ำ ใช้มีดตัดแบ่งครึ่ง นำเครื่องของเรามาห่อในแป้งเวียดนามได้ พับทั้งสองด้านแบบนี้ปิดตูดด้วย จะห่อเนี่ยสองชั้นด้วยกันนะ นี่เลยม้วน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  แป้งของเราเนี่ยก็จะได้หนานุ่ม นี่ไงได้แล้ว ทีนี้ก็นำไปทอดในกระทะได้เลย ใส่น้ำมันนิดเดียวพอ เปิดไฟกลางๆ แป้งเมื่อโดนน้ำมันเนี่ยก็ไม่ติดกระทะ นี่ไง สีสวยไหมครับ ได้แล้ว กลิ่นก็หอมหอม กินกับน้ำสลัดซีอิ๊วญี่ปุ่นสูตรเจ โรยงานิดนึง ตอนหั่นไปเนี่ยกรอบมาก ราดน้ำจิ้มอีก โอ้โห ไม่ไหวแล้ว รีบไปกินกันดีกว่า